Ubisoft เผยความยาวของโหมดเนื้อเรื่องใน Assassin's Creed Shadows Ubisoft ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับระยะเวลาที่ใช้ในการเล่นโหมดเนื้อเรื่องหลักของ Assassin's Creed Shadows ซึ่งแม้ว่าตัวเลขที่แน่นอนยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจน แต่ดูเหมือนว่าจะมีความยาวใกล้เคียงกับเกมในซีรีส์ที่เป็นแนว RPG ก่อนหน้านี้ โดยเกมนี้จะกลับมาสู่รูปแบบ action RPG ที่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ระยะเวลาการเล่นยาวขึ้น ซีรีส์ Assassin's Creed ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากเกมที่เคยเริ่มต้นจากการปรับปรุงโปรโตไทป์ของ Prince of Persia ไปจนถึงการเป็นเกมแนว action RPG ตัวเต็มในช่วงหลัง อย่างไรก็ตามหลังจากที่ Assassin's Creed Mirage ได้นำเสนอเกมที่มีเนื้อเรื่องสั้นและกระชับขึ้น พร้อมแผนที่ขนาดเล็กกว่าเดิม ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับขนาดและขอบเขตของเกมภาคใหม่ในซีรีส์นี้ โชคดีที่การถามตอบใน Reddit AMA ระหว่างแฟนๆ และนักพัฒนาของ Ubisoft ได้ตอบคำถามเหล่านี้ โดยหนึ่งในคำถามเกี่ยวกับความยาวของโหมดเนื้อเรื่อง นักพัฒนาได้ระบุว่ามีความยาวใกล้เคียงกับเกม RPG ภาคก่อนหน้า แต่ยังคงยากที่จะระบุเวลาที่แน่นอน Ubisoft เคลียร์เรื่องความยาวของ Assassin's Creed Shadows จากข้อมูลของนักพัฒนาความหลากหลายขององค์ประกอบในโลกเปิด Open World ของ Assassin's Creed Shadows ทำให้ยากที่จะบอกได้ว่าเนื้อเรื่องจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นจบ เพราะตัวเกมมีสิ่งให้ผู้เล่นทำมากมาย นอกจากนี้ยังมีโหมด Canon Mode สำหรับผู้ที่ต้องการเล่นเนื้อเรื่องแบบต้นฉบับโดยไม่มีตัวเลือกทางเนื้อเรื่องที่แตกแขนงออกไป ซึ่งเหมาะสำหรับแฟนๆที่ต้องการประสบการณ์ที่ไม่ซับซ้อน ใน Reddit ยังมีคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่คู่กับซีรีส์นี้มาตั้งแต่ภาคแรกในปี 2007 แม้ว่านักพัฒนาจะไม่ได้ให้ข้อมูลที่แน่ชัดเพื่อหลีกเลี่ยงการสปอยล์ แต่พวกเขาได้บอกใบ้ถึงการเริ่มต้นเนื้อเรื่องใหม่ที่ดูเหมือนจะก้าวต่อไปจากตัวละครหลักในยุคปัจจุบันก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ภาคแรก ซีรีส์นี้มีเนื้อเรื่องยุคปัจจุบันที่เริ่มต้นด้วยตัวละครยอดนิยมอย่าง เดสมอนด์ ไมล์ส์ ซึ่งเนื้อเรื่องของเขาสิ้นสุดลงใน Assassin's Creed 3 หลังจากนั้นซีรีส์ก็เปลี่ยนไปยังตัวละครอื่นๆ จนกระทั่งล่าสุดมีตัวละครเอกคือ เลล่า ฮัดสัน ซึ่งปรากฏตัวครั้งสุดท้ายใน Assassin's Creed Valhalla และดูเหมือนว่าจะไม่ได้กลับมาใน Shadows